สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาตามคำขอนะคะ ก็คือคลิปนี้บีจะมารีวิว ครีมรองพื้นนะคะ ตามคำขอมาแล้วเดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่ารุ่นอะไรยี่ห้ออะไรแล้วใช้ตัวไหนแล้วชอบที่สุดนะคะ ทั้งหมดอะที่บีใช้มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือ แปด ตัวค่ะ แต่ก็คือไม่ได้ใช้ทุกวัน หมายถึงว่าคือไม่ได้ใช้ ทุกตัวทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางตัวก็อาจจะใช้ตัวเดิมเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกชอบเงี้ยเดี๋ยวบีจะมาบอกต่อนะคะ น้องๆที่ขอมาก็เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลย โอเค มาเริ่มกันเลย อันนี้มันจะเป็น ตัวเดิมนะคะของ Maybelline นะคะ ยี่สิบสี่ โฮ นะคะ ยี่สิบสี่ โฮ นี่นะคะ อันนี้เป็นสี สองร้อยนะคะ สีสองร้อย สองศูนย์ศูนย์นะคะ บี อ่ะ จริงๆอ่ะบีอยากจะใช้สองศูนย์ห้าแต่มันไม่มีอะค่ะ คือไปทีไรแล้วมันหมดทุกทีเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นแบบสีที่ขายดีอะไรเงี้ย บีบีบลงในมือละ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง คือแค่แค่แตะก็รู้แล้วว่าแบบขาวอะ เดี๋ยวมาลองลองลงกันดูว่า คือวันนี้จะลงแค่ครีมรองพื้นนะให้ดู ว่ามันจะขาวมากน้อยแค่ไหน ก็คือสรุปว่าอันเนี้ยค่ะบีมบีมไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วพูดถึงมันมันมันขาวเกินไป เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูกันเลย แต่ปกปิดอะก็ปกปิดได้พูดถึงในระดับหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ Beauty Blender ต้องไป ชุบน้ำก่อนนะคะ ให้มันแบบพองๆแบบเนี้ย เนี่ยปกติมันจะเล็กใช่ไหมเราเอาไปชุบน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะพองแล้วมันก็จะเกลี่ยเข้าหน้าง่ายกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่ชุบน้ำเงี้ยมันจะแห้งไง มันก็จะหน้าเราก็จะเป็นคราบนะคะ บีชอบดูใน YouTube อะแล้วก็มาแต่งตาม เพราะว่าในชีวิตจริงมันไม่ค่อยได้แต่งพูดถึงอะก็ลงรองพื้นนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยได้แต่ง ถ้าแต่ถ้ามีเวลาแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะจัดเลย แต่งไปบ้านพักร้อนก็แต่ง <laughs> เพื่อความสุขของตัวเองนะคะ มันก็จะประมาณนี้ ไม่รู้เห็นชัดเปล่า อ๋อคนคิว นะคะ มันก็จะออกขาวๆนิดนึงอ่ะบีว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันเลยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นของ Maybelline อีกค่ะ อันเมื่อกี้ก็จะเป็น Maybelline สองร้อย อย่างนี้ใช่ไหม ยี่สิบสี่ โฮ ก็คือ twenty-four hour นะคะ แล้วก็ Fit Me Maybelline นะคะ Fit Me อ่ะ บีว่าเนี่ยเลิศสุดละ เดี๋ยวเรามาดูสีกันเลยดีกว่า คือสีแบบสวยมากค่ะ สีแบบสีเนื้อเราเลยอะ่ะ คือสีสวยมากจริงๆสีนี้ คือถ้าหมดนี่ก็คงต้องแบบ ซื้อมาใช้เพิ่มอ่ะ มันปิดปิดได้ปิดรอยกระเนี่ยค่ะ บีเป็นกระตรงนี้มันอาจมันมันปิดได้เลยค่ะ พูดถึงอ่ะ ไปป้ายไปเลย อันนี้ลองแค่ครีมรองพื้นให้ดู คลิปนี้แบบลงทุนนะเนี่ย ยอมยอม เพราะว่าน้องๆขอมาทาง ไอ จี นะคะ อ๋อ แล้วก็ ไอ จี นะคะ คนที่ติดตามบีบีขอให้มีรูปโปรไฟล์นิดนึงได้ไหมอะ <laughs> คือคนที่ติดตามบางคนที่ไม่ใส่รูปโปรไฟล์เลย แล้วก็ไม่มีอะไรเลย บีก็ บีก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กดรับนะคะ พูดถึงอะก็อยากจะให้มันมีแบบเนาะ ถ้ามาเป็นเพื่อนกันแล้วอะก็ขอให้มีหน้าตานิดนึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูสีนี้กันเลย สีนี้เข้ากับหน้าเลยอะ สีเดียวกับหน้าเลย สีเดียวกันเลยไหม คือไม่แตกต่าง แต่ส่วนมากถ้าบีใช้ตอนเช้าเงี้ยบีจะกดไปที่หน้าแบบนี้เลยอะอย่างเงี้ย <laughs> คือบีจะไม่ลงมือเพราะมันเปลือง ถ้าลงบนหลังมือ เนี่ยค่ะ แล้วก็กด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  นะคะ ปกปิดไหม ก็ได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะบีว่า เนาะ สีสวยมากเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวรอมันแห้งแล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้าหน้า เดี๋ยวมันก็จะเข้าหน้าอีกทีนึงนะ คือแบบสวยเลยนะพี่ว่า คือสีมันอะสวยเลยอะนะคะ ก็ประมาณนี้ อืม บีชอบสีนี้มากกว่า ถ้าสองตัวนี้ก็คือชอบสีนี้มากกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูตัวที่สามกัน ไอ้ที่เช็ดหน้าบีก็ใช้ตัวนี้นะคะ สรุปแล้วว่าลองว่าดีนะคะ ตัวเนี้ย คือเช็ดออกเกลี้ยงเหมือนกัน พูดถึงอะ คือเช็ดดีเลยแหละบีว่า ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ พูดถึงอะ ถ้าเราไม่ได้เช็ดทั้งหน้าอย่างนี้แล้วก็ เช็ดแบบตรงใต้ตาก็ได้ อย่างเช่นเราแต่งตาใช่ไหมแต่ง อายแชโดว์ใช่ไหมถ้ามันแบบเลอะตามตามตรงเนี้ย ตรงตรงขอบข้างล่างเนี่ยเราก็เช็ดออกแบบเนี้ย คืออันนี้ดีเลย บีว่าอันนี้ดีเลย อืม แล้วก็ใช้นี่ซับ โอเค ผ่านไปแล้วของ Maybelline แล้วก็มาดูของ แม็ก นะคะ อันนี้มันเป็น ซี ซี ครีมนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็น ซี ซี ครีม ตัวนี้ อืม มันมี เอส พี เอฟ สิบ ด้วยนะคะ แปดสิบห้า บรอนซ์ นะคะ เป็น เป็น เป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้บีชอบมากเลยนะ พูดถึงอะ เดี๋ยวขอลงอย่างนี้เลย เพราะว่าบีถนัดแบบเนี้ย ชอบลงที่หน้ามากกว่า ไม่อยากให้มันไปโดนมือ อันนี้ที่ใช้บ่อยอะ คือใช้เกือบทุกวันเลยตัวเนี้ย คือชอบมาก แต่ราคาตัวนี้พี่จำไม่ได้ เพราะบีซื้อในตัวเมืองหลวงอะ เพราะแถวบ้านบีมันไม่มี แต่ถ้าให้เปรียบเทียบ ความ ความที่ปกปิดอะค่ะ ตัวนี้บีให้มากกว่า Maybelline แล้วแต่ว่าราคาตัวนี้มันแพงกว่าพูดถึงอะ บีจำราคาที่แน่นอนไม่ได้ แต่ที่รู้ๆก็คือมันแพงกว่า อาจจะแพงกว่าไม่มากพูดถึงอะ อาจจะนิดๆหน่อยๆไม่กี่ สามสี่ ยูโร เนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นของ แม็ก ของ แม็ก นะคะ นี่ตัวนี้ นะ อันนี้ก็ปกปิดพอสมควรนะพูดถึงอะ พอๆกับไอ้ตัวนี้ไหมอะบีว่า Fit Me อะ แต่ Fit Me ถูกกว่าพูดถึงอะ อืม โอเค แล้วก็มาดูตัวที่สี่กันเลยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น Dior Skin Star นะคะ เป็นตัวนี้เห็นเปล่าเอ่ย เป็นตัวเนี้ยค่ะ ตัวนี้แล้วก็สี ศูนย์สามศูนย์ นะคะ ศูนย์สามศูนย์ นี้ ที่พี่ถามมาเดี๋ยวนะ มันจะเป็น Foundation เป็น Long Wear นะคะ จริงๆเขาให้เขย่าก่อน เขาให้เขย่าก่อนแล้วค่อยทา นะคะ มันเป็น สตูดิโอเมคอัพอะค่ะ ลองไปหาดู นะคะ เห็นพี่บอกว่าเดี๋ยวจะให้ สามีซื้อให้ <laughs> โอเค ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไปเลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสีมันจะเป็นยังไง แต่สำหรับ บี บี วาย ตัวเนี้ย มันค่อนข้างจะขาว เพราะว่ามันไม่มีสีเข้มกว่านี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันซื้อในราคาลดไงคะ บีซื้อในราคาลดไง มันก็เลยไม่มีสีแบบ สีแบบ เอ่อ เข้ม ก็เลยได้ตัวนี้มา คือตัวนี้ใช้เล่นๆไปให้มันหมดเพราะว่า แต่ว่าไอตัวเนี้ยดีอย่างหนึ่งก็คือติดทั้งวันนะคะ คือเป็น long wear คือแบบ บีใส่ใบบีช่วยหมออยู่เงี้ยบีใส่ผ้าแมสอะคือมันไม่มีการที่จะหลุดออกเลยเพราะปกติถ้าถ้าเป็นครีมรองพื้นทั่วไปถ้าเราใส่ผ้าแมสอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็จะอบนะคะแต่ตัวเนี้ยก็คือแบบหน้าก็ยังเด้งแบบถึงเที่ยงคืนก็ยังโอเคอยู่เลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะตัวนี้ แต่ตัวนี้มันจะออกขาวนิดนึงนะพี่ว่า แต่ว่าไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเอาไปผสมก็ได้พูดถึงอะผสมกับตัวอื่น เดี๋ยววันนี้ก็คงให้ลองลองให้ดูแค่สี่ตัวนะคะ เดี๋ยวรอคลิปถัดไปเพราะว่า เดี๋ยวหน้าบีมันจะพังไปมากกว่านี้ คือรู้สึกแบบมันเยอะไปหน่อย ลบแล้วก็ทาลบแล้วก็ทา แต่เพื่อนน้องๆที่ขอมาก็ทำให้ บีมีเวลาบีก็ทำเพราะส่วนมากบีไม่ค่อยได้ลงวิดีโอหรอกพูดถึงอะถ้าเป็นจันทร์ถึงพฤหัส เพราะว่าบีทำงานกลับมาก็แบบเหนื่อยแล้วว่าก็คือแบบอยากจะนอนที่โซฟาก็แบบ อืมตัวเนี้ยค่ะแต่ตัวเนี้ยบีว่ามันออกเทาๆหน่อยพูดถึงอะหน้ามันจะออกเทาๆหน่อย เห็นไหม ออกสีเทาๆหน่อยอะ เนี่ย ขาวๆเทาๆหน่อยอะแต่ถ้าคือหลังจากนี้ไปแล้วประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะมันก็จะเริ่มแบบคือแบบสวยเลยค่ะสีอะสวยเลยพูดถึงอะ แต่ตอนนี้อาจจะออกเทาๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องรอให้มันแบบ ให้ให้หน้าให้หน้ามันเซ็ตก่อนค่ะพูดถึงอะมันถึงจะแบบ โอ้ ก็ประมาณนี้เวลาทาครีมอ่ารองพื้นอะอย่าลืมทาพวกตรงคอตรงอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันคนละสีกัน โอเคก็คือสี่ตัวนั้นแหละวันนี้เดี๋ยวบีจะเอามาให้ดูแค่สี่ตัว สี่ตัวตัวนี้ ถ้าเป็นบีชอบเลยบีก็ให้สองตัวนี้ค่ะ สองตัวนี้ แต่ถ้าชอบเลยชอบสีเลยก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นของ แม็ก พูดถึงเป็นของ แม็ก แต่ว่าถ้าราคาสีมันก็ใกล้เคียงกันกับ Maybelline Fit Me ค่ะแต่ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะคะสีตัวนี้บีบอกไปยังไม่รู้ว่าสองร้อยห้าสิบนะคะ สีนี้สองร้อยห้าสิบก็ถึงว่าไงทำไมว่าไอ้ Maybelline ตัวนี้มันขาวกว่าเพราะว่าอันนี้เป็นสีสองร้อยเห็นไหมเอ่ย อันนี้สีสองร้อยอันนี้ฝั่งนี้สองร้อยห้าสิบเห็นไหมจริงๆแล้วมันต้องใช้แบบ สองร้อยห้าสิบภาษีหรือไม่ก็สามร้อยมันมันคือจะแบบเนียนไปกับผิวเราเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีแบบว่าขาวมากๆอะไรเงี้ยเราก็ไปผสมกับสีที่เรามีเข้มๆอะไรเงี้ยมันก็โอเคแล้ว โอเคถ้างั้นอ่ะบีไปแล้วมาลองให้ดู ตามคำขอขอสี่สีก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันล้างหน้าแล้วก็ลบล้างหน้าแล้วก็ลบมันจะ มันจะเยอะเกินไปนิดนึงโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย